สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับเซียนน้อยพารวยค่ะ เช้ามื้อหวยออกค่ะ เซียนน้อยก็มีแนวทางดีๆที่ จะมาฝาก มาตอน FC นะคะ ผู้ใด ที่บ่ทันได้เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ กะฟ้าวเข้ามาเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นมื้อ สุดท้ายมื้อหวยออกแล้วเนาะ เลขเซียนน้อยที่ปล่อยออกไปแล้วนั้น ยังบ่ทันได้เน้นให้เด้อค่ะแต่มื้อนี้เซียนน้อยมี พิเศษเนาะค่ะ เน้นให้พร้อมเนาะค่ะ4ชุดเน้นๆค่ะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาก็มาเข้าถึงเรื่องเลขกันเลยเนาะค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยก็มีอยู่4มีอยู่5ตัวเนาะค่ะ13704ค่ะ แล้วก็วิ่งไปที่3กับ2เนาะ จับคู่ให้ เน้นไปที่21 27 37 20ค่ะ เอาผู้ใดผู้ท่านใดเขามาเบิง หรือว่าที่เซียนน้อยปล่อยออกไปแล้วหัน บางคนกะ บ่ท่านได้เห็นเนาะค่ะ ก็ถามมาอยู่เมื่อไรเซียนน้อยจะปล่อยเนาะ แต่เซียนน้อยไปปล่อยไปนี่หลายมื้อแล้วบางคนก็เจ้าก็อาจจะยุ่งยากอยู่เนาะค่ะ ก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อค่ะมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้าย เน้นให้พร้อมเซียนน้อยพารวยค่ะ เอาแคปจอไว้เนาะค่ะ แล้วก็มีอีก ท่านหนึ่งเนาะค่ะที่เซียนน้อยสิมานำเสนอเนาะค่ะเพิ่นก็ถือมาแล้วติดต่อกันหลายงวดแล้วล่ะค่ะ เลขเพิ่น จักเอามาแต่ใสเพิ่นถือมาก เลขว่าหลายตัวค่ะ3-4 ตัว งวดนี้เพิ่นก็ บอกว่าเพิ่นได้มาแล้ว เนาะ เดี๋ยวเส้นหน่อยสิเอามา ให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวขอเวลาเขียนแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ก็เคยเพิ่นก็เคยออกช่องไปแล้วล่ะครั้งหนึ่ง หนุ่มดวงเฮงเนาะค่ะ ถูกติดต่อกันมาแล้ว3 งวดติดเนาะ เดี๋ยว ขอเวลาเขียนให้แป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ1 ตุลา 2565เนาะ2565หนุ่มดวงแห้งเนาะค่ะ หนุ่มดวงแห้ง ถูกติดต่อกันมาแล้ว3 งวดเนาะค่ะ แต่งวดนี้เพิ่นกะมีมาให้คือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นหันได้หน่อยเด้ค่ะงวดนี้ ผู้ใดทุนหน่อยก็สามารถที่จะ ซื้อได้คือกันเนาะค่ะ ให้มาเน้นๆเลย นี่ค่ะ เลขของไอ้หนุ่มดวงเฮงเนาะค่ะที่ถูกมาแล้วติดต่อกัน3 งวดค่ะ งวดที่แรกเพิ่นกะ ถือ อิหยังล่ะ332เนาะค่ะ32กับ83แล้วก็งวดถัดมาเพิ่นกะมาถือ งวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือ75ตัวเดียวเน้นๆตรงๆเลยเนาะค่ะ แต่สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่า ก็มี2ชุดน้ำกันเน้นๆเนาะค่ะ85 35เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ หน้ารุ่นเด้อค่ะแค่2หางนี่ จะเพิ่นเน้นไปที่35เด้อค่ะ35จัด เต็มๆจัดหนักค่ะ ค่ะเอา ถ้าแคปหน้าจอแล้วแอดก็เสียลงเด้อค่ะ แล้วก็สิมาเว้าถึงเรื่อง มื้อนี้เนาะค่ะ ด่วนๆวันนี้ พ่อเรืองนัด สุดท้ายค่ะ พ่อเรืองนัดเน้นๆวันนี้เม็ดเดียวค่ะ เพราะสายๆจักหน่อยแอดก็สิออกไปตามเพราะว่าเพิ่นนัดไว้ว่า บ่เกิน 8-9 โมงเลยเนาะค่ะ เฮาก็ถ้าเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้มาตัวใดเนาะค่ะ ก็เตรียมถ้าเบิ่งเด้อค่ะ จังใดก็รอเด้อ8-9 โมงค่ะ เจอกันที่ช่องเซียนน้อยพารวยเนาะค่ะ จังใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ เอามาเบิ่งกันอีกเนาะค่ะ นี่คือเป็นของเซียนน้อยพารวยค่ะ ชุดเน้นชุดวิ่ง เน้นไปที่หน่วยเนาะค่ะ แล้วก็หนุ่มดวงเฮงเนาะ ของหนุ่มดวงเฮง นี่ค่ะของหนุ่มดวงเฮง เอา คันแคปหน้าจอไว้ค่ะ มื้อนี้แอดกะบ่มีหยังหลาย มาย้ำมาเตือนให้ FC เพื่อที่จะบ่ได้ลืมเนาะค่ะ ฟ้าวหาซื้อเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะอั้นก่อน 3585 ค่ะ ของ หนุ่มดวงเฮงเนาะค่ะ เอาไปพบพ้อกันที่ พ่อเรืองภูมิกกโพนะคะ เน้นๆวันนี้เจอกัน9 โมงนะคะ สวัสดีค่ะ